สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เราภูมิใจในตัวเขามาก เรา อยากจะบอกเขาว่าผมรักเขาเสมอ ใน ในทุก ๆ ด้านเลยอะ เราผ่านมาตลอดแล้วอะว่า เรื่องอะไรต่าง ๆ นานาครับ ทุกคนรักขิม
ก็แฟนผมไปเป็นช่างตัดผมครับ อ่าอยู่ที่บริษัทบริษัทหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่งเขาได้ไป train งานที่ที่เกาหลีนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับเราไม่เราก็คุยกันปกติครับว่า มีการทักทายบอกลาแบบในในเชิงที่เราเออเราก็รอเขากลับมาเพราะเขาต้องไป train งานเนาะ เอ่อช่วงสองสามวันหลังจากนั้นนะครับเราคิดว่าเขาไม่มีการตอบรับกลับมา ใน ในวันนั้น วันพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาคือเราได้รับการแจ้งข่าวมาจากทางบริษัทว่า ตัว เอ่อแฟนผมเนี่ยหรือคิมอะครับเขา เข้าโรงพยาบาล นะครับ ทางบ้านก็ตกใจมากว่าเราไม่รู้เลยว่าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจน สุดท้ายเราได้ทราบข่าวว่าเขามีอาการคือเยื่อหุ้มในสมองอักเสบ แล้วต้องได้รับการรักษารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลที่ เอ่อเกาหลีใต้ ชื่อโรงพยาบาลเจฮงเด University นะครับ ก็เราครับ
ทีนี้รักษาตัวแล้วก็ได้ได้รับข่าวร้ายไหมคะหรือว่ายังรักษาตัวอยู่ไปสักพักหนึ่ง
ก็ในตอนนั้นนะครับเราได้มีการสอบถามก็คือทางกงสุลก็พยายามติดต่อประสานงานกับทางโรงพยาบาลว่าเกิดเหตุเป็นยังไงบ้างอาการอาการของเขาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ ทาง ทางฝั่งของพวกพวกเราเองครับคือตัวผมแล้วก็ครอบครัวของขิมเนี่ยเขาก็พยายามเร่งที่จะ ไปดูว่าเกิดเป็นยังไงบ้างเพราะว่าอย่างที่ว่าคือเราไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ เขาไม่ได้อยู่ใกล้เรา นะครับก็เลยพอไปดูเนี่ยก็สอบถามในวันที่ผมไปไปกันแค่สองคนก่อนคือผมกับน้องชาย ของขิม ซึ่ง พอเราไปดูปุ๊บเราคุณหมอก็มาคุยกับเรา อาการของเขาก็คือสมองสมองตายก็เราก็ต้องปล่อยเขาไป อันนี้ครับประมาณนี้ ซึ่งเราไม่อยากเขาทรมานใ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 นส่วน มากสิ่งที่เขาทำครับมันยิ่งใหญ่ สำหรับตัวเรามากๆกับตัวครอบครัวเองกันว่าเขาสามารถช่วยชีวิตคนได้ถึงห้าคน แล้วก็ อย่างน้อยคือ เขา เขาได้ไปแล้วเราแล้วทุกคนได้เห็นรับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ เราภูมิใจในตัวเขามาก เรา อยากจะบอกเขาว่าผมรักเขาเสมอ ใน ในทุก ๆ ด้าน อะไรเงี้ย เราผ่านมาตลอดแล้วอะว่า เรื่องอะไรต่าง ๆ นานาครับ ทุกคนรักคิม ทุกคนรักแบบ อยากให้แบบ อยากเห็นคิมประสบความสำเร็จมากกว่านี้ แต่แบบ แต่ ณ ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาทำมันคือ มันคือมอบชีวิต แล้วก็มอบ มอบความหวังให้กับคนที่เขาจะได้ชีวิต ใช้ชีวิตต่อ อะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณในทุก ๆ ช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ รักคิมที่สุด อะไรอย่างเงี้ย ครอบครัวแล้วก็ทางผมเองก็รักคิมที่สุดครับ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ